สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่ Life Ladprao Valley New Luxury Concept Condo พร้อมอยู่ใหม่ล่าสุด ใจกลางย่านลาดพร้าวโดย เอ พี Thailand ค่ะ มอบประสบการณ์การใช้ชีวิตในคอนเซปต์ Live Your Adventurous Spirit ที่จะทำให้คนเมืองอย่างเราเนี่ย ได้ฟินไปกับการอยู่อาศัยแบบ สามร้อยหกสิบห้า วัน เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจจากธรรมชาติในทุกๆ องค์ประกอบของคอนโดแห่งนี้เลยค่ะ ลืมภาพการอยู่คอนโดแบบเดิมๆไปได้เลย โดยเฉพาะ Facility ของที่นี่นะคะ ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตสุดท้าทาย เรียกได้ว่าการพักผ่อนของคุณจะไม่ซ้ำกับใครแน่นอน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป Explore Valley แห่งนี้ด้วยกันเลยค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับคุณพัชระชยาสิริ Senior Vice President เอ พี Design Lab ช่วยเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับคอนเซปต์ดีไซน์นี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับคุณนริครับ โครงการนี้ครับมีการนำเอา journey ของการเดินทางที่ท้าทายและก็ผจญภัยมาเป็น inspiration ในการออกแบบภายใต้ร่มคอนเซ็ปต์ Live Your Adventurous Spirit นะครับ โดย ดี เอ็น เอ ของลูกค้ากลุ่ม World Explorer นี่ครับเขาต้องการผจญภัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ชีวิตในบรรยากาศที่มันแปลกใหม่ท่ามกลางธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
key ในการเดินทางของลูกค้ากลุ่มนี้จะเป็นการค้นหาที่ที่ทำให้เกิด inspiration นะครับทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยของคนเมืองรุ่นใหม่เป็นไปอย่างสมบูรณ์ที่สุดครับ คุณนุริครับ เมื่อเราเข้ามาในโครงการนะครับ
ค่ะ
เราจะพบกับภาพจำจุดแรกนะครับ ที่เราสามารถเป็น Instagrammable area ได้นะครับ ก็คือเป็นภาพของตัว Valley Breeze นะครับ มันมีการจำลองมาจากตัวส่วน Antelope Canyon ใน
ค่ะ
อาริโซนาของอเมริกานะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้จะเป็นภาพจำภาพแรกนะครับ ซึ่งจะสามารถเป็นพื้นที่ที่เราดีไซน์เพื่อรับลมนะครับ รับอากาศธรรมชาติวิ่งเข้ามาในอาคารนะครับ แล้วก็จะมีแสงธรรมชาติรำไรขึ้นอยู่ในช่วงเช้านะครับ แล้วก็พอตกช่วงเย็นเนี่ยบริเวณนี้มันจะร่มรื่นน่านั่งมาก เพราะว่าเราดีไซน์ให้ตัวอาคารเนี่ยบดบังแสงแดดนะครับ จะสามารถทำกิจกรรมได้ช่วงบ่ายระยะยาวเลย
ค่ะ
ที่อาวารอนชั้น หก เรามีการดีไซน์พื้นที่ส่วนกลางพื้นที่สีเขียวประมาณถึง สอง ไร่กว่านะครับ แล้วก็ใน detail ของตัวชั้นอาวารอนพูลเองครับ เรามีการดีไซน์ตัวกำแพง Great Wall นะครับ กำแพง Great Wall เนี่ยทำหน้าที่กั้นในเรื่องของ Privacy นะครับ ระหว่างตัวห้องพักกับตัวพื้นที่ส่วนกลาง แล้ว Great Wall เนี่ยยังมีการนำสายตาไปสู่อาวารอนพูลชั้นล่างนะครับ ซึ่งมีฟังก์ชันเป็นสระแช่ตัว แล้วก็มี Amphitheater นะครับซึ่งเป็นการดีไซน์ภาษาใหม่ของทาง เอ พี นะครับ เพื่อตอบสนองคอนเซ็ปต์ของ New Luxury Condominium ครับ สำหรับชั้น สี่สิบสี่ นะครับคุณโนรีครับ เราจะมีไฮไลท์อยู่ สอง area ด้วยกันครับ
ค่ะ
area แรกเราชื่อว่า Rock Canyon นะครับ มันจะเป็นพื้นที่สำหรับปีนผาจำลอง
ค่ะ
โดยจะมีให้เลือกตามระดับความยากง่ายนะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ Sky Circuit นะครับ เราจะจำลองจากการเดินเขาจริงๆเลยครับ จะเป็นการเดินขึ้นไปบนบันไดนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นบันไดที่มีการโชว์วิวโปร่งนะครับแล้วก็จะมีกระแสลมอ่อนๆเนี่ยช้อนขึ้นมานะครับ
ค่ะ
feeling จะเหมือนการเดินบนเขาจริงๆนะครับ เราไม่ได้มองโครงการนี้เป็นโครงการ Luxury ทั่วไปนะครับ เรามองโครงการนี้ Life Ladprao Valley ว่าเป็นโครงการที่สามารถ empower ลูกค้า ส่งมอบพื้นที่ที่สามารถผ่อนคลาย และมีความผจญภัยนะครับ และก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติในขณะเดียวกัน เพื่อความสมบูรณ์ที่สุดของโครงการครับ
และตอนนี้เราอยู่กันที่ Aqua Valley ซึ่งจะเป็น Grotto Pool และ Hydro Active Pool สระว่ายน้ำพร้อม Hydro Exercise Space และ Hydro Workout Equipment ซึ่งเป็นเครื่องออกกำลังกายแบบวารีบำบัดนั่นเองค่ะ บรรเทาอาการเมื่อยล้าหรือความเครียดจากการทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมเพิ่มประสบการณ์ของการออกกำลังกาย ใกล้ๆกันนี้ยังมีห้องฟิตเนส Vertigo Gym ไว้ใช้สำหรับออกกำลังกายพร้อมชมวิวเมืองอีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งความสวยงามของ Facility ชั้นที่ สี่สิบสี่ นี้ ก็จะมีทางเดิน Crystal Alley ซึ่งเป็นทางเดินออกไปชมวิวสวนจตุจักร พร้อมรับลมทิศใต้ และข้างบนก็ยังเป็นสระว่ายน้ำพื้นอะคริลิกใส ให้มุมมองใหม่ของแสงที่สะท้อนความเคลื่อนไหวของสารน้ำและกระจกด้วยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขายังมีอีกหนึ่งสระว่ายน้ำ Grand Valley Bay ที่เป็น Elevate Lap Pool ยาวถึง สามสิบห้า เมตร เปิดประสบการณ์ความผ่อนคลายบนพื้นน้ำที่เสมือนยื่นลอยอยู่บนอากาศ รับวิวได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา และโมดูลเล้าให้นั่งคุยกันได้ในวันพักผ่อนสบายๆ พร้อมชมวิวสวนจตุจักรแบบพาโนรามา Rooftop Facility ของที่นี่นะคะ ยังมีอีกหลากหลาย Space ที่น่าสนใจให้ได้ใช้งานกันได้อย่างเต็มที่ อย่างเช่น Alpine Lounge สำหรับนั่งพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศ พักสายตาไปกับวิวเมือง Valley Theater Lounge ที่เราสามารถเดินขึ้นบันไดไปรับชมภาพยนตร์ที่ชั้นลอย Terrarium Library เป็นห้องที่เน้นความเงียบสงบ เหมาะกับการอ่านหนังสือ ห้อง Co-Party and Co-Kitchen Space ชื่อว่า The Resident สำหรับการจัดปาร์ตี้ขนาดย่อมกับเพื่อนสนิท หรือพื้นที่ออกกำลังกายอย่าง Active Court นั่นเองค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะพื้นที่ส่วนกลางเท่านั้นที่เป็นไฮไลท์ แต่ในส่วนยูนิตพักอาศัยที่นอกจากจะมีพื้นที่ใช้สอยให้เลือกหลากหลายแบบแล้ว ยังมีไฮไลท์กับการดีไซน์ที่พิเศษยิ่งขึ้น ที่ส่วน space จะยื่นออกจากตัวอาคาร เพื่อให้ผู้เป็นเจ้าของห้องได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่เสมือนอยู่บนเชิงเขา เต็มไปด้วยอิสระแห่งการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม Life Ladprao Valley แห่งนี้ถึงเป็นคอนโดใหม่พร้อมอยู่ที่ทุกคนจับตามอง สัมผัสนิยามใหม่ของการใช้ชีวิตแบบ Luxury ที่มีความท้าทายเป็นแรงบันดาลใจ พร้อมการผสานพลังของธรรมชาติกับพื้นที่ส่วนกลางที่ลงตัวที่สุดในทุกๆ องค์ประกอบ มั่นใจได้เลยว่าทุกคำตอบที่คุณกำลังมองหา ครบจบที่ Life Ladprao Valley คอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ใหม่ล่าสุดติดสถานี ห้า แยกลาดพร้าว ไม่อยากให้พลาดนะคะ